ตัว ตัดสายเคเบิลนะคะ ตอนแรกก็เปิดออกเมื่อกี้ใช่ไหม เวลาเราจะใช้งานเนี่ยเราก็หุบเข้านะเปิดออกแล้วเสร็จเราใช้งานเราหุบเข้า เราใส่สายเคเบิลเข้าไปในช่อง แล้วก็ ขยับขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ มันจะค่อยๆตัด ค่อยๆตัดเนาะ ถามว่าแบบดูแล้วแข็งแรงทนทานไหมก็ใช่เลย ด้ามจับก็ยัง ยืดออกให้ยาวขึ้นได้ด้วย เนี่ยตามภาพเลยค่ะ แล้วสุดท้าย ตัวสายเคเบิลก็จะหลุด ใช้ดีแน่นอนค่ะ สินค้า เฟ้นโดย Rambo เครื่องปอกสายไฟอันดับหนึ่งของไทย
เสร็จแล้วถ้าไข่ออกก็ตรงนี้
อ่ะคลายออกก็คือดันไปมุมฉากแล้วก็ดึง
ดันให้ติด ดันมาแล้วก็
นี่คือการคลายออก โอเค ใช้งานง่ายมาก
ดันตรงนี้
ขอบคุณค่ะ ช่าง